สวัสดีครับยามเช้าครับเพิ่มนี่ก็มาพอกันอีกครับ มื้อนี้มา ยามตุ้มครับยามตุ้ม มื้อนี้ก็ยามตุ้มน้อยครับ ตุ้มน้อยตุ้มยาวครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิถึกบ่สิเข้าให้บ่มื้อนี้ ดิ้นไว้นะครับแม่ พอสู้นตุ่มมันดิ้นเลยครับ
เออสู้ตุ่มดิเลย กัดบ่ผู้สาว
ฮะ
กัดขึ้นบ่
เออ
เออ
เออกิ่งขึ้นเลยแหละมันนี่ มาลุ้นมาลุ้น อุ้ย ฟังเรื่องเสียงมาฟังเสียงเลยพี่น้อง เออมันตลาดกันฟังดังคือกันบัด นี่ตุ้มตุ้มน้อยแล้วตัวนี้ ครับ โอ้ หนักอยู่ครับพี่น้องได้หลายอยู่ อือ โอ้ตุ้มน้อยเฮ็ดงานเลยครับมัน โอเคทดใหม่ออกก่อน อืม ครับพี่น้องพี่น้องเออมื้อนี้ก็ช่วง หลังน้อยคึกดีครับ มันดิ้นอยู่ครับ โอ้เก๋ก็ยากครับเนาะ มัดหลายครับหลายหม้อง ต้องมัดให้มิดชิดครับอย่าให้ปลวกมันออกครับ อ้าพี่น้องนี่ ลองเบิ่งเบิ่งครับโอ้ หักมันแน่เนาะ นี่ โอ้ เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นไปเบิ่งทางเครื่องอีกครับ โอ้พี่น้องหนัก หนักเด้อพี่น้องหนักหนักหนัก เอ๊ะ เออพี่น้องเอ้ย เบิ่งเถอะเด้อนี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับนี่ ลายเลยครับ เออ โอ้เศร้าครับ เมื่อย โอ้มาคักมาแน่พี่น้องพี่น้องเอ้ย ฮะ อยากจะให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ มันถึกลายทำใดครับ ถึกลายถึกน้อยครับ นี่ครับ เบิ่งล่ะพี่น้อง อื้อ หนักอึ้งตึงเลยครับ นี่ก็สิเทให้คู่นะครับ นี่ก็ อันล่างก็ปุกลุกก็ได้บักหลายเลยครับนี่ทุ่งปุ๋ยครับ นี่เทลังนี่ให้เบิ่งก่อนครับ โอ้ลังนี่หนักครับ นี่ เต็มคุคอรอเลยพี่น้องครับนี่ปลาขะแยงครับ ปลากดแน่ผสมครับ นี่หลังน้อยนี่ครับพี่น้อง หลังน้อย นี่ครับมาเบิ่งงา อย่างดีบ่ครับ นี่ งาครับ นี่ ครับไอ้ถุงปุ๋ยนั่นครับคุหนึ่งคือกันเลยครับพี่น้อง นั่นหลังใหญ่ครับหลังปุกลุกนั่นครับ นั่นก็ถือคือกันครับ อันนี้ก็รวมกันกับสองคู่แล้วครับ อันนี้สิเทใส่คุก่อนครับ ครับเทใส่คู่แล้วโอ้ยังคักแล้ววะ
เกเน็ต บ่พวกเขา
ให้ว่าบอกเขา
ก็พวกเขาเขาแต่สองหลังแค่นี้เอง
เขา
เต็มเลยวะ
ครับหลังอ่ะถึงครับ
ของไผ่นี่จ้ะของไผ่
ฟังไฟวะ
ตุ่มผู้ใดคือจังใส่ไว้ไว้เถอะ
มาเบิ่ง ฮะ
ตุ่มผู้ใดคือใส่ไว้ไว้
นี่เดี๋ยวใส่ใบไว้
จักเห็นอยู่เต็มหันนะ
น่ะ อันนี้ก็ได้ในต้นแต่บ่ใครหลายเนาะ
ได้อยู่ได้บ่หลายแก
ต้นนั้นใส่ใส่อัดปุกลุก
ตัวใส่ฟังดู
ฟังทางพุ่นฟังทางพุ่นก็ถือ คักกันนั้น
ได้อยู่ประมาณสามโล
มันดอกเลยนั่นฮะ
เออโอ้ถือปานนี้เลยวะว่าบ่บ่ถือแล้ว
อู้หลังนั่นนี่คักแฮง
ไห
อู้สองหลัง
บ่ทันเอาขึ้นมาบ่
ครับ
อืม อันนี้ใส่อาปุกลุก ตัวขี้ลายใส่อยู่นั้นบ่ถือ
ครับ
นี่ลัง
ว่าในกระสอบปุ๋ยใหญ่เลยนะ
ฮะ
ผมว่าในกระสอบปุ๋ยใหญ่เลยนะ
เออ
แม่พูด
ตลาดมื้อนี้ก็บ่ต่ำกว่าครึ่งกระสอบแล้วมื้อส่ง
กลางโฮมไผ่นี่แม่
สิเท สิเทใส่อันนี้จักหน่อยนี่
ถามว่ากลางห้องไว้
มาเทให้เบิ่งน่ะ
ฮะ
อ่ะปุ๊ก
ไอ้เตี้ยเท่ตะแกไหม
เทเป็นบ่
นี่ครับมื้อนี้ของตะแกเลยน้องตัว
นั่นนะ
นี่
นี้กับปลาไปแล้วครึ่งกระสอบครับผม จักหลังนี่
โอ้คือหนักแท้ฮะ
จักหลังนี่
อันนี้ลังหนึงนี่ลังหนึง ยังอีกลังหนึงอยู่
บ่ใส่จักหลังมัน
ไอ้ที่ลังอ่ะลังนั้นบ่ถือเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เองเก็บที่ก็ได้ครับ
ฮะ ยังเอานะ
เดี๋ยวเอา
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งของตลาดได้พี่น้อง หลังนี้เลยเขาได้เลย หลังนี้ก็ผมก็ประมาณจัก
ถุงปุ๋ยเลย ทุก เออ
สองโลน่าจะได้แล้วครับเพราะว่าปลาหมูนี่มันเบาเลยครับผม
อืม
หลังนี้ประมาณสองโลครับผม แต่ว่าหลังนี้บ่เผาเลยพี่น้อง
เออ เครื่องปุ๋ยแล้ว
ได้ปลาประมาณใน
<coughs> ครับ
ได้ปลาประมาณใน
ครับนี่ก็ตรงหลังก็
ครึ่งโลน่าจะได้
ครึ่งปุ๋ยแล้วครับ
เบิ่งอ่ะ อ่ะ
บัดยามยามเขาน้อยบัดบ่เอาอิหยังมาใส่บุ
อืม
ตะเกะ
มาของตลาดก็เป็นกระสอบคือกันเลยมื้อนี้
ไป
ไหนมึง
มาเดี๋ยวไปเลยพี่น้อง
ไอ้ฮะตัวมาล้างตัวนี้บ่
บ้านครับ อือ
เอออาจจะปุ๊ลุกนี่ก็คือเว้ย
ไอ้วันนี้เอาผามาเสร็จก่อนเสร็จกล่องก่อน
คืออีนี่นะ โอ้ ไม่ลายๆใช่ปะ
วันนี้ไม่ได้เป็นยืมผาเสร็จกล่อง
โอ้ นี่กับป้ากับป้าเลยมัน
ขายไปได้เลย ไปเบิ่งปลาบึกไงเขาอะ
คักง่า
เขาได้ได้ป้าบึกไง
เอาอะ สองโลไป
ทุกอัดเบ็ดได้นะ
ครับ
ยังมีคนทุกอยู่วะ
เนื้อพันหุ่น เรามันมีคนทุกเลยมองทุกเลยมันคิดยังได้เล่นกลับบ้าน
ครับตอนนี้ก็
เขาก็เขาไปเขาจะไปตัดหญ้า
อือ
ของตลาดสิใส่จังไดหมดนี่
มืด อยากมีอยู่
ทุกวันนั้นครับพี่วัน
ฝากป้าไฟน้ำแม่ได้มีวะ
น้องใส่บ่
ฮะ
ไปเถอะ
ให้บางไหน
ตะแกเอากลับบ่ได้เลยตะแก
เริ่มหายากบ่
บอกตะแกเฮ็ดสลิงเด้
แล้วนี่ค่อย ค่อยใส่ถุงปุ๋ยใส่รถไปก็ได้เนาะ โอ้ห่มอ่ะ ให้จันมือถือห่มดึงมาเลยวะ พังหมดแล้วมาเลย
เห็นแต่ใสดึงดึงตุ่มตะเอ้ยดึงห่มตะแกวะ
เสียหายเลยวะ เออ
ฮะ ตุกเห็นแต่ใสดึงห่มตะแกวะมุนหมดเลย
เอากินบ่บัดนี้
ก็บอกน้ำบอกเล็บแมวน่ะ
อื
ยามว่ามันพอกินบ่
ม ฮะ
ยามว่า
ครับยามตุ้มก็แล้วนะครับมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ นี่แต่มานๆเลยครับ
เขาจะแกเขาก็ห่างคือกันเขาคือบ่นี้
รับมื้อนี้ก็ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ รับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เป็นแนวมวนดี